แล้วก็สวัสดีสวัสดีครับ SanMinifarm มาพร้อมลมครับนะ ลมมาอีกแล้วครับนะ ลมพัดสวยๆอีกแล้วนะ อือมื้อนี้ลัดขึ้นโน่นมาน้ำหมูครับนะ ปล่อยมาน้ำหมูเลยเอาขึ้นโน่นเบิ่งมื้อนี้เป็นจังไดครับนะไปโซนพุ่นหลายรอบแล้วโซนเอ่อ ทำเลทุ่งทุ่งทำเลครับนะไประแวงครับระแวงเขาหน้าปรังนะครับนะ ก็จะมานี่ครับนะโอ้ยคือมืดแต่นอนหน้าจอเนี่ยเห็นบ่เนาะ ถ่ายละไปนี้ให้เบิ่งกันนะ เวลาขึ้นบ่ขึ้นอยู่ครับนะ มาไหลมาส่งพร้อมขอบพ่อหมีครับ พ่อหมีแม่ก้อมแม่ดอนครับนะ สามขอกครับนะ มาตามเบิ่งอาการเอ่อ แม่แดงนะครับเนาะว่ามันเป็นสัตว์ แต่ว่าก็จังเสือๆอยู่ครับบ่ได้ห้องโบโบอยู่นะเนาะ อ่ะมาตามเด็กเด็กๆด้วยครับนะเวลาก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่านะครับนะ ห้าโมงเช้าครับนะ มาท่านในเที่ยงดีแล้วครับนะห้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับนะ ออกมาก็ห้าโมงน้อยๆเลยครับนะแม่แดงเฮาคือจังเสยๆครับนะ ว่าเพิ่นเพิ่นเป็นสัตว์คือจังเสยๆครับนะ นู่นนี่งัวเถิกหน่อยคือบ่นำครับนะโอ้แต่เมื่อวานนี่ผู้บ่าวสองบ่าวนำครับ เออมาไล่งัวหน่อยครับ ตามดูเด็กๆครับเด็กๆขึ้นมาหรือยังครับนะแม่แดงยางเสืออยู่พุ่นไม่ไผนำพุ่น เอ้ยจังไหนผู้บ่าวบ่มีบ่แถวนี้ <coughs> ของมันจานนี่ของ โอ้ของแม่ดอนครับนี่นี่ เอ้ออันนี้ก็ โซนนมไข่ๆนี่เป็นจังไดคุณนี่ มึงเฮ็ดต้องลองอยู่ครับนั่น อันมันก็สมควรสิมาได้แล้วครับนะ ปานนี้แล้วเนาะ อ่ะสำหรับท่อฝันนี่ก็ เออน้องน้อยเห็นมาพี่มีหญ้าหลายอยู่ครับ หญ้าหลายกินดีน้องน้อยเฮาเนาะ <coughs> มันนี่ก็ สมโชค สมโชคกับ กับ น้ำตาลน้ำแดงเนาะ <coughs> เลย โชคทวีปุ่นครับน้อยๆมาละ มาละทวีศัพท์ ทวีศัพท์ยางมาลงก่อนให้เพิ่นยางในข้างหน้าดีกว่าเนาะ ทวีศัพท์ตามมาด้วยสิบสาม อ่าสิบสามมาแล้ว โอ้ยคิดถึงกันจังเลยคิดถึงย่าดิฮะ ถึงย่าดิ ถึงย่าใช่ไหม หืม ไหนแม่กับลูกนี่ มาด้วยอ่าพร้อมบุญหน้าด่างเราหน้าด่างเราก็คิดถึงเหมือนกัน เนาะ อ่ายังมาน้ำมูได้แล้วบ่ดื้อบ่มึนแล้วเนาะ แม่นบ่เอาละแนมหน้า เนาะเอาละแนมหน้า <laughs> จะกินยานะกินเอาเองที่ละนี่ เนาะ อืมยาล้วนๆเลย หญ้าล้วนๆเลย หญ้าล้วนๆเลย ต้องให้ถอนให้ใช่ไหมเนี่ย กินเองได้กินเองได้ เนาะกินเองได้นะลูกพี่ ทักทายกันคนละ คนละงา คนละงาเอ้าตายแล้วตายแล้วลูกน้อยค่อย สองนาง หน่วยสองนาง ไปไป ในสายสอยอยู่ดีเลยมา มา เนี่ยหมูครับนะไปไปย่างไป เราต้องนำมา ไปน้ำแม่พุ่น หมูบ่น ไปน้ำแม่พุ่นไป ไป พุ่นพุ่นไปน้ำขมูพุ่นไปหมูกระลายอยู่ ไปเป็นหมาหมดแล้วสองหมานี่เป็นหมาหมดแล้วนะครับเนาะ อืม ผ่านเกณฑ์ช่วงยากแล้วครับเนาะ ไปได้มาได้แล้วเนาะ มา comeback ไปแล้วครับหมาไม่กรอบน้ำงัวครับ ไปแล้ว ได้ไป ผ่านเกณฑ์มาแล้วเหลือแต่ ไปละพุ่นปูน ก่อนค่ำจังได้ยัง พาลูกไปกินในสาจังได๋พุ่นพุ่น ไปไปไปน้ำเมียแล้วอยู่บ่ทันเมีย มาอยู่น้ำคนจังได ไป พุ่นเมียมาแล้วไปไปน้ำเมียไป ไป ไปไปอยากติงนี่ มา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 นี่ของแม่ดอนครับนะ แม่ดอนตัวผู้นี่ชื่อว่าเพิ่นอ่ะ <coughs> บ่แข็งแรงครับนี่ ป้อนนมประจำ <coughs> คืนมาเป็นงัวแล้วครับเห็นบ่ เจ้าให้ป้อนนมผงแล้วครับนะ มันยืนบ่ได้นะ มันออก <coughs> คลอดก่อนกำหนดครับนะ แล้วก็แม่บ่มีน้ำนมก็มีตัวหนึ่งครับสุดท้ายก็เป็นงัวหมดแล้วครับเนาะนี่ขึ้นมาหมดแล้วสีแดงหมดเลย <coughs> พอเดียวกันครับนี่ครับเนาะ นั่นแหละพุ่น ขึ้นมาละ <coughs> นี่เป็นตัวผู้น้ำนี่ครับ น้ำอึ่งเผาหรือเปล่าลบลงก่อนครับอึ่งเผาเพิ่นยางก่อนเนาะ เพิ่นยางจังหน่อยกัน ป้าสิบสามไปนำ อ่ะอึ่งเผาก็มาครับ ก่อนค่ำก็มาน้ำมูครับท่านมูอยู่ แม่ก็พามาเรื่อยๆครับก่อนค่ำเนาะ ว้า <laughs> กระโดดมาใส่ มีหยังให้กินข้างแน่แต่ว่านะ ไปยางไปน้ำมูพุ่น มา สิมาหาอะไรคนกินยังไง หืม นั่นนั่น ปุ่นปุ่น <coughs> อืมอืมจังใดเอาบ่ย่านเลยครับบัดนี้มื่นหลายบ่ย่านเลยแต่ละตัว บ่ย่านกันเลย ไม่รู้สึก <coughs> ไม่รู้สึกเกรงกลัวเลยใช่ไหมหืม อืม <coughs> มาแม่ก้อมา comeback ครับมาน้ำงัวครับ ปล่อยแล้วก็มาแล้วบ่กลับเลยครับเนาะ อืมฮ้องให้หยังเอิ้นหมาให้หยัง ฮะ วัยรุ่นเดียวกันล่ะครับนะ ไล่ๆกันมาเนาะ ไล่ๆกันมาอ่าสิบสามอาจจะพีจักหน่อยอยู่ครับเนาะ อะไรกันมา สามพร้อมบุญนี่ก็เป็น พร้อมบุญอาจจะเป็นน้องนี่ครับนี่นะน้องกับผูนี่ ไล่ๆกันกับตัวด้านล่างนะครับนะ ปีนี้งัวน้อยมีแต่เป็นตะเบิงครับนะพอปลานี่พอใดบ่ฮู้ครับนะ ไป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 น้ำเขามันสิท่านบ่นี่อยู่ในโซน งัวแม่ลูกอ่อนครับนี่แม่ ทวีทรัพย์เนาะ แล้วก็ บุญโฮมแล้วก็ เอ่ออึ่งเผาครับนะถ้าปล่อยบ่ปล่อยอึ่งเผาว่าสิขังไว้แค่ ให้เพิ่นได้พักนะครับอาจจะหายามากอกมาหยังเพิ่นอยู่ครับนะเพราะน้ำนมคงสิบ่แซ่บปานใดครับเบิ่งลูกเพิ่นบ่ทัน ได้เป็นหมาอยู่ครับเนาะ ก่อนคำ อันนี้ก็เป็นหมาโพดครับนี่ฮะ เป็นหมาจังใดจังสิให้ทุกคนถอนให้กินนี่ไหม กินเองก็ได้ตัวนี้ไหมหืมกินเองได้อยู่คือบ่กิน เออต้องให้ป้อนจังได๋เอาใหญ่แล้วไหม เอาป้อน อืม เบิ่งเพิ่น ต้องให้ป้อนจังได๋เอาหืม ไปไปแม่สิไปให้จากนะไปเร็ว อืมอืมอืม อืม ฟัดกันจนว่าครับนะ ก็จะมาถึงมือนี้มาเชื่องได้ ดื้อจนเหย้าขี้ดื้อมึนคักนะ ดื้อมึนโอ้ยหญ้างามๆทั้งนั้นเลยครับนี่ หญ้าโตอ่อนๆครับโอ้ยอ่อนๆอ่ะ หญ้าอ่อนๆเลย นี่ไหม นี่ไหม หากินเอาก็ได้ตัวเออ หากินเอาก็ได้เออนั่นล่ะ อืมนี่ให้ถอนให้กิน หญ้าอ่อนงามๆเลย เอานี่เอา หากินเอาบ่ได้บ่ ยามคัก อืม ยามคักเนาะ มุดแขนมุดขากับมุดครับนะ ไป อ่ะ กอดคำ ยังติดแม่อยู่ยังดีครับนะมันเป็นงัวที่ให้ลูกทุกปีแล้วก็ แม่อึ่งเผาแล้วก็ เอ่อ ดูแลลูกหลานดีครับดูแลงัวน้อย ดูแลลูกครับเนาะ บ่ค่อยถิ่มลูกไปไส อึ่งเผานี่เป็นงัวที่ ค้ำคูณอยู่ครับนะเนาะ แต่ว่าเพิ่นอาจจะ แคะคนจักหน่อยครับเนาะนี่ก็เริ่มสิพอได้แล้วครับนะ พยายามนะครับพยายาม พยายามเพิ่นสัมผัสให้เพิ่นเลียเพิ่นหยังดูๆครับนะ ถอนหญ้าให้กินแหน่ครับเพิ่นบ่ตื่นครับนะเอาหญ้าอ่อนหัวหน่อยต้องหญ้าอ่อนครับ ให้เพิ่นกัดจักหน่อยครับนี่ ปึ๊บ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  มันกัดเป็นเลียครับนะเอา นี่เพิ่นสิ้นแล้วครับนะ หญ้าอ่อนหน่อยๆครับให้เพิ่นกินครับเนี่ย ให้ไปกินข้างนอก อย่าไปแย่งนอก บ่กินครับยังชิน ให้เพิ่นเข้าจักหน่อยเข้าปากจักหน่อยกันเอา วีวี วีอย่าไปแย่งน้องไม่ให้น้องกินไหมเอา อืม จะแม่นหากินเองก็ได้ตัว อืม หาเองก็ได้ตัว จ้างบ่ย่านคนเนาะฮะ ไปครับปุ่น สิบสามก็นำทีมไปแล้ว เอาอาการ <coughs> ใส่ละคือเป็นหูกับมืดตื้อๆเลยนะจอสำหรับอาการ ของอ่า แม่แดงก็ถือว่า บ่ บ่แน่ใจครับว่าเป็นสัตว์ก็คือยังเสืออยู่ครับนะ ไปไปไปน้ำหมูเร็ว ยังซาครับไปที่จากแล้ว มามา ปุ่นไปพุ่นแล้วครับแม่แดงครับ วันนี้ก็ลันรอไปเอาหาลูกหญ้าให้ สองนางนี่ก่อนครับเนาะ สามกับป้อมบุญทกวนครับเนาะ เอาคลิปนี้พอทำนี้ครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ